สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่หกนะครับหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับวันพุธที่หกนะกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสีส้มสีส้มสดใสสดใสนำโชคให้ทุกๆท่านนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมวันละสองรอบนะครับสองคลิปนะครับ เช้าบ่ายนะครับเช้าก็เก้าโมงครึ่งนะอันนี้คือรอบเช้านะครับเก้าโมงครึ่งนะ ออกนะครับรอบต่อไปก็เป็นรอบบ่ายนะครับวันละสองคลิปนะครับสองรอบนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดส่งรูปหัวใจรูปอะไรก็ได้ก็ได้นะครับประมาณนี้ให้มันเชื่อมกันให้มันเชื่อมกันแล้วมันจะไปมาหาสู่กันง่ายนะครับ YouTube ก็จะเวลาเอาคลิปลงปุ๊บ YouTube คลิปก็จะไปหาแต่ละคนแต่ละคนเลยที่กดบ่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับหาง่ายขึ้นนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ ไม่เจ็บไม่จนดวงดีโชคดี สองอย่างนี้มีก็ บริบูรณ์แล้วชีวิตอ่ะประมาณนี้นะครับ ไม่เจ็บไม่จนแล้วก็โชคดีดวงดีนะครับประมาณนี้นะครับอ่าเราก็มาชมรอบเช้ากันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับรอบเช้านะ ขยับหน่อยหนึ่ง วันที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับโอ้วันนี้หกหกเลย นิเคอิเช้านะครับเก้าโมงครึ่งนะหุ้นญี่ปุ่นนะครับ หกเจ็ดแปดนะครับเน้นที่หกกับเจ็ดนะฟันธงที่หกนะครับศูนย์หกหกศูนย์ หนึ่งหกหกหนึ่ง สองหกหกสอง สามหกหกสาม หกสี่สี่หกนะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับส่วนชุดวิน <coughs> ชุดวินตามนี้นะครับ ชุดวินก็หกมาจากตรงนี้นะครับหกนะหกศูนย์ก็มาจากตรงนี้ ศูนย์หกหนึ่งนะครับหกมาจากตรงนี้ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับตามนี้นะครับเนี่ยศูนย์หนึ่งสองสามสี่ก็เอามาจากตรงนี้นะครับจับคู่กันมันชอบมาบ่อยนะก็จับตรงนี้เลยนะครับวินกัน หกตัวเนี่ยวินกันก็จะได้สิบห้าชุดนะครับ ไปกลับก็สามสิบชุดนะอ่าสามสิบชุด ก็ไม่เป็นไรสู้สู้ได้อยู่สามสิบชุดอ่ะ สามสิบชุด นะครับประมาณนี้นะครับ ไปกลับ ประมาณนี้นะครับ อ่าก็ อ่าเดี๋ยวมาชมใกล้ๆหน่อยครับนี่ชมใกล้ๆหน่อย ชื่อตามนี้นะครับเด่นนะครับหกเจ็ดแปดนะครับ หรือใครจะรูดเลยก็ได้นะครับรูดหกกับเจ็ดนะครับแปดเป็นตัวรองนะอ่าครับส่วนอันนี้คู่เจาะนะครับ เจาะไม่ค่อยแม่นนะบอกไว้ก่อนเมื่อวานนี้มาเด่นหมดเลย ทั้งหมดเลยจะหาคู่เจาะเข้าไม่เข้าสักอันเลยสรุปแล้วคนที่รูดได้กินนะครับ ประมาณนี้รูดหกกับรูดเจ็ดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนแปดเนี่ยไปพิจารณาดูนะครับ อันนี้ชุดวินนะอ่าชุดวินนะครับ สาม step นะครับ เลือกเอา step เดียวนะ ไม่ใช่เอาทั้งสาม step นะครับ ไม่ใช่เอาทั้งรูดทั้งวิ่งทั้งเจาะทั้งอะไรทั้งหมดนะครับ อืม ร้องโอยโอยเลยอืมประมาณนี้อืม ผลออกมาแล้วอ่าประมาณนี้นะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ เป็นหลักนะครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ พบกันใหม่หุ้นนิเคอิบ่ายนะสำหรับหุ้นนิเคอิเช้า ก็เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เงินทองไหลมาเทมานะครับ เช้าๆนะ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแต่เช้าแต่เช้าเลยนะครับเฮงๆเฮงๆสาธุสาธุขอให้ทุกท่านมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ อ่าคนที่ คนที่กำลังตกอยู่สภาวะ อ่า คืนไม่เข้าคายไม่ออก หรือเจอปัญหาอยู่ในขณะนี้นะ นึกถึงสมาชิกบางท่านบางท่านบางท่านทุกท่านอยู่นะ ก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ไหวก็ให้พักก่อนนะ พักก่อนลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ อ่าอย่าอย่าดันทุลังการพายเรือทวนน้ำเนี่ยมันมันเหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อยฟรีด้วยไม่ใช่เหนื่อยเฉยๆนะครับพยายามหยุดพักนะครับ หาปัญหาทุกอย่างมันมีแก้ไขนะครับมีทางแก้ไขนะอ่าก็ปรึกษาใครก็ได้นะครับที่รักเรานะครับอืมอืม แต่ถ้าคิดว่าปรึกษา บางคนที่อยู่ใกล้ชิดเราแล้วมันจะมีเรื่องมีราวหรืออะไรเงี้ยก็ ก็ ละก่อนนะครับก็นั้นนะเพราะว่า มัน ปัญหาพวกนี้มันจะใช้อารมณ์นะ เออมันจะอันนั้นไม่ดีนะครับประมาณนี้นะครับก็ฝาก ความคิดถึงถึงทุกๆคนที่อยู่ในสภาวะ ตอนนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้สู้ๆนะครับเช้านี้ขอให้ ร่ำๆรวยๆกันนะครับมาสวัสดีครับ